สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมหนึ่งซึ่งนะครับต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีเลยนะครับในส่วนของการแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฟรีคนละ30ซองนะครับผมนะวันนี้นะฮะก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในส่วนของเมื่อวานนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของบะหมี่ซื่อสัตย์มอบบะหมี่นะครับนะของโครงการมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์นะครับก็ต้องบอกว่าแป๊บเดียวนะในส่วนของการลงทะเบียนเนี่ยก็จบสิ้นหมดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะมีต่อหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ครับก็เลยนำข้อมูลนะที่หลายท่านนะครับนะเป็นคำถามยอดฮิตละกันในเรื่องของการลงทะเบียนเครือสหพัฒน์ที่รับบะหมี่นะครับกึ่งสำเร็จรูปฟรีคนละ30ซองนะฮะจัดส่งให้อย่างไรนะครับหากเกิดการชำรุดจะต้องทำอย่างไรต่ออันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับในส่วนของบะหมี่ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่หลายท่านรับทราบนะครับก็จะเข้าสู่ในเรื่องของเว็บไซต์ www.เครือสหพัฒน์.com เพื่อขอรับสิทธิ์1สิทธิ์ต่อ1ครัวเรือนนะครับ1ครัวเรือนเนี่ยก็จะมี1กล่องใหญ่นะครับใน1กล่องใหญ่ก็คือ30ซองแล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ที่อยู่ภายในนั้นด้วยนะครับโดยกรอบระยะเวลานะครับที่โครงการไว้ก็ตั้งแต่วันที่26คือเมื่อวานนี้นะครับถึงวันที่1สิงหาคมนะเวลานะครับประมาณ8โมงเช้าจนถึง 23.59 น.นะครับหรือจนกว่าของจะหมดนะครับถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ตอนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นศูนย์นะ นะครับผมก็เป็นศูนย์ก็เดี๋ยวยังไงนะรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งนะครับหากใครที่เพิ่งเข้าติดตามนะการลงทะเบียนนะครับหมายว่าลงไปแล้วนะครับเพื่อจะรับสิทธิ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจจะสงสัยนะครับว่าเราไม่ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์จะมีช่องทางอื่นอีกหรือไม่นะครับมีวิธีการจัดส่งสินค้าอย่างไรใช่ไหมครับแล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้หรือเปล่านะครับสาเหตุยังไม่ได้รับสินค้าเพราะอะไรแล้วก็หากสินค้าเกิดการชำรุดนะจะต้องทำอย่างไรทางเว็บไซต์ www.เครือสหพัฒน์.com ก็ได้รวบรวมนะข้อสงสัยเหล่านี้นะครับแล้วก็มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของคำถามแรกก่อนนะเขาบอกว่าช่องทางของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปันสุขอิ่มใจรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาชื่อสัตว์นะคำตอบเนี่ยก็ต้องบอกว่ามี2ช่องทางแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกนะครับช่องทางที่1เนี่ยนะครับก็ผ่านเว็บไซต์ www.เครือสหพัฒน์.com เปิดลงทะเบียนวันที่26คือเมื่อวานนี้ตั้งแต่8โมงเช้าจนถึงวันที่1สิงหาคม64เวลาที่สามารถดำเนินการได้ก็จนถึง 3.59 น.นะครับหรือครบตามจำนวนที่โครงการกำหนดนะครับอันนั้นก็ถือว่าจบและเสร็จสิ้นไปช่องทางที่2ครับก็จะมีในเรื่องของลิงก์การลงทะเบียนผ่าน AIS Call Center หรือเบอร์ 020789337 นะนี่วันนั้นในเรื่องของคำถามแรกก็จะมี2ช่องทางในการที่เลือกรับในการลงทะเบียนนะครับคำถามต่อมาก็บอกว่าช่องทางการจัดส่งสินค้านะครับก็ทางด้านของโครงการเนี่ยใครที่ลงทะเบียนไปแล้วซึ่งก็มีที่อยู่ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับทางโครงการก็จะได้รับความร่วมมือจากทางด้านของไปรษณีย์ไทยเพื่อจะเข้าร่วมโครงการแล้วก็จัดส่งให้ไปจนถึงหน้าบ้านของท่านเลยนะนะครับผมประมาณนี้คำถามที่3ถามว่าท่านสามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ไหม คำตอบนะครับก็สามารถเข้าตามนี้ได้เลยนะครับก็สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ที่ www.kruesahapat.com ได้นะครับหรือเมื่อได้ทางด้านของ ticket นะครับ number นะจาก www.kruesahapat.com ท่านสามารถที่จะไปเช็คนะครับผ่านเว็บไซต์นะเดี๋ยวยังไงเอาลิงก์มาให้แล้วกันนะครับท่านก็เช็คโดยตรงได้เลยนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของคำถามในการตรวจสอบสถานะการจัดส่งนะครับ ต่อมานะครับสาเหตุที่ท่านยังไม่ได้รับสินค้ามาดูกันนิดนึงหลายท่านก็ลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วเอ๊ะทำไมเรายังไม่ได้รับสินค้าคำตอบครับเนื่องจากสาเหตุหลักๆดังต่อไปนี้นะครับเหตุผลที่1นะครับเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลและนะครับหรือที่อยู่ของท่านนะที่มีการลงทะเบียนแล้วโครงการขอสงวนสิทธิ์มอบ1สิทธิ์ต่อ1ครัวเรือนเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเหตุผลบางทีนะครับเราอาจจะอยู่ในครัวเรือนเดียวกันอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งจะต้องเหลือแค่ครัวเรือนเดียวนะครับ เหตุผลที่2ครับเนื่องจากการยกระดับมาตรการควบคุมระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่สีแดงเข้มส่งผลต่อการจัดส่งในบางพื้นที่อาจจะเกิดความล่าช้าแต่ได้แน่นอนนะได้แน่นอนนะครับท่านสามารถที่จะเช็คสถานะการจัดส่งได้ก็เหมือนคำตอบตะกี้นี้นะที่ www.kruesahapat.com นะครับคำถามต่อมาครับผมนะคำถามถามว่า ทำไมสินค้าที่ได้รับเกิดการชำรุดหรือถูกนะครับเปิดออกคำตอบครับอาจจะเกิดการจัดส่งสินค้าเป็นจำนวนมากหากซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับชื่อสัตว์ไม่ได้มีการชำรุดใดๆนะครับก็สามารถรับประทานได้นะสังเกตตรงห่อนะครับไม่ได้ชำรุดนะครับใดๆก็สามารถรับประทานได้นะครับหากท่านพบว่าซองบะหมี่ถูกฉีกขาดหรือมีรูเจาะก็ไม่ควรรับประทานนะอันนี้เป็นคำตอบคำถามต่อมาครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาชื่อสัตว์คืออะไรนะครับคำตอบก็คือว่าเป็นบะหมี่สำเร็จรูปตาชื่อสัตว์นะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่มีผงชูรสนะครับอุดมไปด้วยวิตามิน A ธาตุเหล็ก แคลเซียมจากธรรมชาตินะครับมี2รสนะครับได้แก่รสไก่กระเทียมและรสต้มยำกุ้งนะครับจัดจำหน่ายโดยนะครับบริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับดังนั้นมั่นใจได้ถึงมาตรฐานการผลิตครับมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับหาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีท็อปนะครับฟู้ดแลนด์นะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือช่องทางออนไลน์ก็สามารถดำเนินการได้นะนี่ก็เป็นการตอบคำถามสำหรับหลายท่านที่ดำเนินการลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เสร็จสับเรียบร้อยครับ3ล้านซองนะฮะที่อยู่ในโครงการมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อว่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรหลังจากที่เป็นอะไรที่ยอดฮิตนะฮะในเมื่อวานนี้เลยทีเดียวนะครับเอาละก็ถือว่าเป็นการรวบรวมแล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะ6คำถามยอดฮิตตอบคำถามกันนะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วก็นะดำเนินการได้ส่วนใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ลุ้นกันต่อว่าจะมีเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรภาพประมาณแบบนี้นะครับลองดูคำถามว่าท่านนะครับได้เข้าใจเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ